นางริสา วัฒนรัตน์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอคีรีมาศ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านด่านลานหอย มอบหมายให้ นายสมชาย นาโตนด ครูกศน.ตำบลตลิ่งชัน และนางสาวศุภรัตน์ คงที่ครูอาสา ร่วมงานการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านด่านลานหอย ร่วมงานการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติผู้นำกลุ่ม องค์กรชุมชนแกนหลักและชุมชน โดยมีนางชุติมณฑ์ ทานะมัย ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง เป็นประธานให้การต้อนรับคณะกรรมการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ณ วัดจอมศรีรัตนมงคล วัดวังหาด หมู่ สอง ตำบลตลิ่งชัน อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย